สวัสดีค่ะ วันนี้สนอยากมาเล่าเรื่องท้องผูก เคยได้ยินกันใช่ไหม คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักแหละท้องผูก แต่กรณีนี้ไม่ธรรมดา เพราะพี่สาวสนเอง เป็นท้องผูกมานานเป็นสิบปีเลย คนที่เป็นท้องผูกเนี่ย ยิ่งเป็นเรื้อรัง มันก็ยิ่งอึดอัดทรมานนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ท้องผูกธรรมดา เป็นแบบที่ต้องนั่งห้องน้ำนานๆ ต้องเบ่ง ต้องทรมาน บางทีไม่ได้ถ่ายเลยเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ ถึงขั้นที่ถ้าไม่ทานยาก็ถ่ายไม่ได้ ใครเคยเป็นขนาดนี้ไหม แล้วก็ใครมีวิธีแก้ยังไงมาลองฟังกันดูนะ ตลอดสิบปีพี่สาวสนก็ลองมาทุกอย่างแล้วแหละ กินผักเยอะๆ ก็ไฟเบอร์ ทานน้ำดื่มน้ำมากขึ้น ออกกำลังกาย กินไฟเบอร์เสริม ดีท็อกล้างลำไส้ แถมยังต้องส่องกล้องจนสุดท้ายไม่พ้นหาหมอแล้วก็ทานยาถ่าย ยาถ่ายที่เขาเรียกว่ายาระบายก็คือในความหมายเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปัญหาก็คือถ้าไม่ทานยาก็ถ่ายไม่ออก ระบบลำไส้มันก็เหมือนหยุดทำงานไปเลยทำให้รู้ว่าการแก้ด้วยวิธีของแรงก็ไม่ได้ทำให้ลำไส้กลับมาแข็งแรงได้จริง จนมาวันหนึ่งสนก็เลยแนะนำให้พี่สาวลองใช้วิธีใหม่ คือทานชาสมุนไพรอ่อนๆตัวหนึ่งร่วมกับโปรไบโอติกทุกวันใช้เวลาสักพักสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เริ่มมีอาการลำไส้กระตุ้นเตือนให้เข้าห้องน้ำแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้อย่างไม่ทรมานมากนัก อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีแล้วนะคะ ชาสมุนไพรมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นลำไส้ให้บีบตัวอย่างนุ่มนวล ลดท้องอืด ลดแก๊ส ทำให้อุจจาระที่แข็งตัวนิ่มลง ไม่ทำให้ลำไส้ดื้อเหมือนกับยาระบาย ส่วนโปรไบโอติกเพิ่มแบคทีเรียดีที่จำเป็นในการขับถ่าย ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานลื่นขึ้น ลดอักเสบในลำไส้ ช่วยให้จังหวะการถ่ายกลับมาเป็นปกติ เมื่อใช้ร่วมกัน มันไม่ได้ช่วยแค่การขับถ่าย แต่มันยังช่วยซ่อมระบบลำไส้ที่พังจากการที่ท้องผูกเรื้อรังมานาน จากที่เคยต้องเบ่งทุกวันจนหน้าแดง ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายเองได้บ้าง แม้จะยังไม่ทุกวัน แต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นมากเลยนะคะ ชีวิตก็ดีขึ้นจนเจ้าตัวเองก็ยังไม่อยากเชื่อ แล้วก็เป็นความคาดหวังว่าในวันหน้ามันจะดีขึ้นกว่านี้อีกค่ะ เรื่องนี้ทำให้สนอยากบอกกับทุกคนว่าท้องผูกไม่ใช่เรื่องเล็ก และเราก็ไม่ควรคิดว่าเราจะต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต บางครั้งเราต้องฟื้นฟูระบบลำไส้ แต่ไม่ใช่บังคับมันด้วยยา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ท้องผูกมานาน ลองฟังร่างกายตัวเองดูนะคะ อาจจะไม่ต้องใช้ของแรง แต่ให้ใช้วิธีที่เรียกสมดุลกลับคืนมา หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับความทรมานแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะ แล้วก็ถ้าใครอยากซักถามหรือสนใจ คอมเมนต์มาถามได้ค่ะ สุขภาพดีไปด้วยกันกับ Self Wellness โฟร์ ดี